ความสุขของคุณคืออะไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง คุณรู้ไหมว่าความสุขคือพื้นฐานพลังงานของชีวิตที่จะทำให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สุขภาพ ความรัก ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณง่ายๆ ถ้าคุณเป็นคนที่สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ตลอดเวลา และความสุขของคนเราก็ไม่ได้เกิดขึ้นยากเย็นอะไร ถ้าคุณไม่ไปสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง เช่น ฉันต้องมีเงินล้านก่อน ฉันถึงจะมีความสุข ฉันต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆก่อน ฉันถึงจะมีความสุข ฉันต้องมีรถยนต์คันหรูๆ ฉันถึงจะมีความสุข หรือฉันต้องกินอาหารร้านแพงๆ ฉันถึงจะมีความสุข คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า เมื่อไหร่ที่คุณสร้างเงื่อนไขให้กับความสุขของตัวเอง คุณจะไม่มีทางมีความสุขที่แท้จริงได้เลย เพราะสิ่งที่คุณคิด ว่าเมื่อคุณได้ครอบครองมันแล้ว มันจะทำให้คุณมีความสุขนั้น คุณไปเอาความพอใจของคนอื่น มาวัด คุณเอาความสุขของคุณไปฝากไว้ที่คนอื่น เพราะคุณคิดว่าถ้าคุณเป็นแบบนั้นแล้ว คนอื่นจะมองคุณว่าคุณเก่ง คุณดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้จักความสุขง่ายๆรอบๆตัว เช่น มีบ้าน แม้จะไม่หลังใหญ่ แต่คุณก็ได้พักอาศัย ได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัว ได้กินข้าวร่วมกัน ได้พูดคุย ได้มีความสัมพันธ์ที่ดี คุณก็มีความสุขได้แล้ว ไม่ต้องรวยร้อยล้าน หรือไม่ต้องรวยล้นฟ้า แค่คุณพอใจในสิ่งที่คุณหาได้ และภูมิใจในตัวเอง คุณก็มีความสุขได้ หรือหน้าที่การงานของคุณไม่ได้ใหญ่โตอะไร คุณก็สามารถมีความสุขได้ เพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ ความสุขเกิดขึ้นกับเราง่ายๆได้ทุกวัน แค่เราเอาใจของเรากลับมาอยู่ที่ตัวเอง โดยไม่ต้องไปสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง คุณต้องเป็นคนกำหนด และสร้างมาตรฐานความสุขให้กับตัวเอง อย่าเอาความพอใจของใครมาวัด ความรู้สึกของเรา แต่จงมีความสุขจากตัวเราเอง จากคุณค่าในตัวเรา พอใจในสิ่งที่เรามี แล้วค่อยๆสร้าง ค่อยๆเติบโตขึ้น ความสุขระหว่างทางสู่ความสำเร็จ จะทำให้เราเก็บประสบการณ์ที่ดีไว้ เป็นเรื่องเล่าแห่งความภาคภูมิใจของเราได้ เพราะฉะนั้นอย่าสร้างเงื่อนไขให้กับความสุข แต่จงมีความสุขกับทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขไม่ต้องมองหาจากที่ไหน แต่มันเกิดขึ้นง่ายๆจากตัวเราเอง ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ